พิมพ์พร้อมมาค่ะแม่ อ่ะโอเคนะพิมพ์พร้อมมานะคะ อ้าวกดผิดค่ะ ตกใจหน้าตัวเองมากเลยเมื่อกี้นี้ อ่ะ ใครแคปแล้วกด3วันนี้ฟัน3เลย3มา2ตัว ใช่เมื่อวาน4303วันนี้0433นะ อ่ะใครแคปแล้วเนอะพี่น้องคะผู้ใดแคปแล้วกด3ค่ะ ใคร แคปแล้วกด3นะคะใครแคปแล้วกด3นะ
विनायक नमो नमः।
ใครแคปแล้วกด3นะคะ
नमो नमः गणपति बाप्पा मोरया।
ใครแคปแล้วกด3ค่ะ
गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।
ใครแคปแล้วกด3ค่ะ
मोरया।
ใครแคปแล้วกด3นะคะ
गणपतये
ใครแคปแล้วกด3ให้เจ๊หน่อยไม่มีใครกด3ให้เจ๊เลยวันนี้ฝากร้านด้วยนะใครจะซื้อหวยฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ซื้อได้ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเลยนะคะฝากแทง90 3ตัวตรง750บาท3ตัวโต๊ดบาทละ120และ2ตัวบาทละ90นะร้านนี้บริการดีตอบไวโอนจริงจ่ายชัวร์นะคะ add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยโอนเงินได้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ให้นี่ต่อ ฮานอยได้ลาวพิเศษนะ
नमो नमः।
ลาวพิเศษนะคะลาวพิเศษนะ
Morya.
ลาวพิเศษ อ่ะ ลาวพิเศษนะ อ่ะลาวพิเศษนะคะปิดรับ 4:30 นนะอ่ะ โอเคนะคะลาวพิเศษ
गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक
ขอบพระคุณมากค่ะเจ๊เราน่ารักเจอมีแต่รอยยิ้มขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากเด้อพี่น้องค่ะ